ซัง เฮาบ่ได้ว่าดอก ซังคนจังไร ซังคนจังไร บู๊ มันสีเสียตัว โอ้ย สะดุดรัก นี่เขาเรียกว่าหล่อลื่นครับผม อ๋อ ออกสวนกันนะ ไร่อ้อยแห้งเฉา เพราะเจ้ามัน โอ้ย ไม่เป็นไรนะครับ เชื้อโรคมันตายแล้ว เพราะผมผ่านการฆ่าเชื้อ ผ่านแสง ไอ้วะ อุลตร้าแมน โอ้แมน อัลตราไวโอเลต ขึ้นแล้วแหละ <laughs> โอ้ย ถ้าคุณไม่ขำ ผมขำเองก็ได้ <laughs> อันนี้ครับ มันผ่านการฆ่าเชื้อเรียบร้อยครับเนาะ นี่ครับเนาะ โอ้ย ไอ้หนุ่มชุมชน สิไปไถนาจ้างได้ครับวันนี้เนาะ โอ้ยเนาะ ทำไปทุกงาน ไม่เลือกงานไม่อดตายครับผม นี่ล่ะ ทุกงานมี มันเรียกว่ามันมีเกียรติมีศักดิ์ศรีของมันในตัว แต่เอ๊ะ ดูดีดิวะ เป็นที่สีแซ่บสุคน มันโดนแล้วบ่ได้เสิง <laughs> ขออนุญาตหยาบโลนนะครับเนาะ ถ้าไม่จังไรก็ไม่ใช่ผม เหมือนเดิมครับผมเนาะ จังไรวันละนิดจิตแจ่มใส ใส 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 ไม่ได้ครับเจ้าวะ โอ้ย มันเมื่อยมาหลาดเถอะเนาะ ภาษาสำหน่อย นี่ครับนะ สดกระโดดกำแพงวัดป่าสุขสวัสดิ์ครับผม ไม่มีเชื้อโรคครับ มันเป็นการฆ่าเชื้อ ผ่านรังสีอุลตราไวโอเลตเรียบร้อยแล้วนี่ ทานได้ครับผม ก็บอกแต่ว่าอย่าเลีย อย่าเลีย แนวแซ่บเนาะ <laughs> ยังบ่เจ้าว่าสมไปเลย <laughs> ติดอยู่ในแข้วอันนี้มันทุกคนนะ มันจะกระติดแข้ว ไอ้พวกดัดฟันนี่อย่าเด็ดขาดครับ มันของแล้วมันยุ่งเด้ ของกันแล้วมันยุ่งเด้ ยุ่งผู้หญิงบ่เด้ <laughs> เด็กดัดฟันของหมวย <laughs> ไม่ขำผมขำเองก็ได้ ผมบอกใครเชียว เดี๋ยวผมจะไปไถนาฮุด ไม่ใช่ดิ อันนี้เขาเรียกว่าการสร้างภาพนะครับเนาะ ใครดูต้นๆ จะไม่รู้ ต้องดูตอนจบครับผม <laughs> ข้างนี้เขาเรียกว่าวัยรุ่นสร้างภาพ สวัสดีพี่จับหำครับผม